มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของคุณเต้กันตนา หรือของตระกูลกัลย์จาฤกนั่นเอง เป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างขวาง อาณาเขตรั้วของบ้านกัลย์จาฤก ตั้งอยู่ในย่านบางใหญ่ ในรั้วนี้มีบ้านหลายหลังด้วยกัน บ้านหลังนี้ใช้สำหรับถ่ายละครหลายเรื่องเลย เรียกว่าเป็นการสร้างบ้านไว้เพื่อถ่ายละคร ซึ่งอยู่กันมานานมากๆกว่า 30 ปีแล้ว นอกจากจะมีมุมสวยๆตรงสระว่ายน้ำ ยังมีสระบัวที่เอาไว้สำหรับถ่ายละครเช่นเดียวกัน ทุกคนในตระกูลกัลย์จาฤกก็จะอาศัยอยู่ในบ้านหินอ่อนหลังนี้ทั้งหมด สำหรับเปียโนหลังนี้ ใครที่ชมละครของกันตนาบ่อยๆ ก็คงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ถือว่าเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านเลยทีเดียว ห้องโถงนี้ดูกว้างขวางโอ่อ่า เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ในบ้านเลือกเป็นแบบไม้ พร้อม chandelier สุดหรูหราที่ห้อยอยู่ข้างบน เป็นสไตล์คลาสสิกที่เข้ากันดีเลยทีเดียว สำหรับห้องรับประทานอาหารมีขนาดใหญ่มากๆ ชุดโต๊ะเก้าอี้อลังการเหมือนตามในละคร มี chandelier สุดหรูห้อยไว้ข้างบนมากมาย พร้อมตู้โชว์ built-in เวลาปูโต๊ะจัดแจกันดอกไม้สวยๆแล้ว เพิ่มความอลังการสุดๆไปเลย ในส่วนของห้องทำงานของคุณเต้ เป็นห้องที่ดูทึบ แต่มีความเป็นส่วนตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดโต๊ะทำงาน หรือตู้ เลือกเป็นสีขาวดำ มีโซฟาสีน้ำตาลอ่อน เอาไว้นั่งพักผ่อนด้วย และภาพนี้มาจากสวนห้องนอนของคุณเต้นั่นเอง เป็นบ้านหลังใหญ่ ซึ่งก็เหมาะกับครอบครัวใหญ่ ทั้งยังมีหลายสไตล์ในบ้านหลังเดียว ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ